เขียนผู้ชายก่อน
อะไรเขียนผู้ชายก่อนพูดอะไรเนี่ย เฮียพูดอะไรอะเขียนผู้ชายก่อน ไหนอะไหนวาดป่าเหรอ
ป้าป่าเขียนได้แล้ว
อ๋อคนไหนป่าคนไหนแม่อ่ะวาดแม่ดิ
คนนี้แม่
แล้วน้องเปาล่ะน้องเปาอยู่ตรงไหน แม่แม่ตัวเล็กจังอะตัวจริงตัวเบิ่มเลย
ป้าอยู่ตรงนี้เอง
ไหนอะอู้เปาตัวใหญ่กว่าแม่อีกอะ
ป้า ป้าอยู่ตรงนี้
วาดบ้านเราดิ วาดไอ้ตังด้วยตังล่าต้าโล ไหนว่าตังตังต้าโลตรงไหนเอ่ย ไหนตัง
รอ รออยู่ตรงนี้นี่เอง
แล้วชีต้าล่ะ
ทีต้าอยู่นี่นี่เอง
แล้วตังตังอะ
ตั้งอยู่นี่นี่เอง
แล้วบ้านอะ
บ้านเสียบ้านก่อน บ้านอยู่ตรงนี้นี่เอง
ทำไมป่าตัวใหญ่